จ้าพี่เพ็ญสวัสดีช่วง เย็นๆวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วยังอยู่ที่เดิมเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกพี่เป็นนานออกมาเพิ่งออกมาตะกี้นี่เอง ออกมาตอนบ่ายสอง ก็วันนี้พี่เป็นมา ตัด แต่งกอไผ่เบอร์สอง ไผ่บงหวานของพี่เพนนะคะเบอร์สอง ก็ มดเยอะเลยค่ะ ด้วยความหวานของหน่อหรือด้วยอะไรก็ไม่รู้อะค่ะดู มดเต็มเลย เป็นอุปสรรคกับการทำงานมากเลย ดูกอนี้ดิ ยังไม่ได้สางกอค่ะดู ใบแบบเพียบเลย เดี๋ยวเพนให้ดู ก็หลังจากที่ได้ฝนมาราวๆอาทิตย์กว่านะคะหน่อก็เริ่มแทงออกมาแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้หน่อจะเล็กๆเพราะว่า เอฝนขาดช่วงค่ะเป็น จะเกือบเดือนเลยค่ะตอนนี้ก็พอดีฝนมาแล้วหน่อก็เริ่มมาแล้วค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ หน่อมาแล้ว นี่ลำก่อนอยู่นี่ นี่อีกลำหนึ่ง พอพอเขาได้ฝนแล้วเร็วเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เป็นจะขุดขุดเง่า ขุดหน้าฝนก็ดีค่ะเพราะว่า เอ่อดินมันดินมัน ดินมันนุ่มแล้วมันขุดง่ายเนาะแต่ดินของพี่เพ็ญนี่เป็นดินเหนียวนะ อันนี้จะเล็กหน่อยค่ะอันนี้น่าจะเป็นแขนงเขาหรือไม่ก็ตอนแรงๆแขนงเขาเนี่ยค่ะมาแล้วหน่อมาแฝดมาคู่เลย เนี่ยค่ะ มาคู่เลยถ้าได้ถ้าได้ฝนแล้วไม่ต้องห่วงค่ะไผ่บงหวาน ยิ่งถ้าทำนอกฤดูนะคะได้น้ำได้ฝนได้น้ำเต็มที่โอ้ยไม่ต้องห่วง เนี่ยค่ะ นี่ นี่ อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งมันกำลังโผล่มาค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แกบดำนะคะทางนี้พี่เป็นใส่แต่ ใส่แต่ขี้ไก่แกลบเนี่ยค่ะอีกหนึ่ง อ่า ก็จะประมาณนี้แหละ เอ่อถ้า เดี๋ยวพี่เป็นขุดเง่าเสร็จพี่เป็นก็จะใส่แกลบดำอะค่ะ ก็ทำคนเดียวเนาะค่อยๆทำไป จะรอแต่หน้าฤดูที่จะทำอย่างเดียวก็ไม่ทันละค่ะพี่เป็นต้องทำเรื่อยๆ พอทำคนเดียว แต่แต่การชำหน้าฝนมันจะลำบากนิดนึงค่ะเพราะว่า มันจะมันมันจะติดยากต้องต้องคลุมผ้าไว้อย่างดีอะค่ะ อัดคลุมผ้าอย่าให้อากาศเข้า รดน้ำเสร็จบ่มคลุมผ้าเลยค่ะ ให้เขาแตกก่อนค่อย ค่อยเปิดมาค่อยๆให้เขารับแสงแดดหรือไม่ก็ เอาเง่าไปชำก่อนค่ะ พอเขาแตกออกรากนิดๆค่อยเอามาลงถุงดำมันได้หลายแบบ แล้วแต่บางสวนไหนเขาถนัดแบบไหน ส่วนพี่เพนก็เอาความสะดวกของพี่เพนนี่แหละ เพนจะสะดวกแบบไหนก็เอาแบบนั้นเลยพี่เพนนะ วันนี้คนงานว่าจะมาช่วยนะคะสุดท้ายก็ไม่มา ตอนไปตามก็บอกว่ามายากเรื่องแรงงานนะคะพี่เพนทำเกษตรนี่ จะท้อแท้ก็เรื่องแรงงานนี่แหละ ไม่ค่อยมีคนทำงานค่ะ นี่ค่ะดูหน่อสวยๆเลย เหลืออีกกอหนึ่งจะเสร็จไหม วันนี้ทั้งวันเลย ประมาณแถวไอ้นี่สิบสี่น่าจะสิบแปดกอนะคะที่เป็นสางกอวันนี้ เหลือกอสุดท้าย รอดหรือร่วงก็ไม่รู้ <laughs> จะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้ ก็ ค่อยๆทำไปค่ะ ต้องรีบร้อนอะไรงานเราเอง ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็จะหยุดก่อนจะหยุดสางกอก่อนพรุ่งนี้พี่เพนจะ พรุ่งนี้พี่เพนจะ ขุดเหง้า ได้สักห้ากอก็ยังดี ไปบ่มไว้แล้วก็ใส่ถุงดำ ก็ ก็ยังพอมีหน่อพันธุ์ขายเรื่อยๆนะคะพี่เพนค่อยๆทำค่ะพี่เพน ไม่ได้มีเก็บเงินปลายทางไม่มีอะไรหรอกค่ะเพราะว่า เป็นเกษตรกรยังไม่มืออาชีพเท่าไหร่แล้วก็ทำพอเลี้ยงชีพตัวเอง ไม่ได้ทำหวังร่ำรวยอะไรหรอกค่ะก็ไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่อุดหนุน ไผ่บงหวานของพี่เพน มาจากเชียงรายมาจากหลายๆที่มาจากอุตรดิตถ์ก็มีค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ทำให้มีแรงมีกำลังใจที่จะทำต่อไป วันนี้ก็ เต็มที่เลยค่ะวันนี้เต็มที่มากๆเลย <laughs> ดูดูดูใบใบไผ่ที่พี่เป็นสางออกนี่ว่ามันเยอะขนาดไหน ดูค่ะ อันนี้เป็นเหยียบไปแล้วนะคะเนี่ย เพียบเลย หน่อกำลังสวยๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเป็นอาบกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าก่อนร้อน สวัสดีจ้า